ที่ลูกค้าชอบกินที่นี่ก็คือมันไม่มันคั่วแล้วมันแห้งมันไม่เลี่ยนหมูแดงของเรามันก็ไม่เหมือนใครเป็นรสชาติเฉพาะของคนเขาติดใจเขาก็มาบ่อยๆ พี่ชื่อหมูเป็นลูกสาวป้าเพียรครับพี่เพิ่งมาช่วยขายไม่นานนี้แหละช่วงก่อนโควิดรอบแรกแป๊บหนึ่งแล้วก็พักไปแล้วก็กลับมาช่วยใหม่เพราะตอนนั้นทำงานประจำตอนนั้นมีคนมารีวิวเยอะเนาะคนก็เยอะพอสมควรแม่เขาให้เยอะเนาะอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าชอบกินที่นี่ก็คือมันไม่มันคั่วแล้วมันแห้งมันไม่เลี่ยนคั่วไก่เงี้ยเขาก็เอาน้ำหมูแดงราดหมูแดงของเรามันก็ไม่เหมือนใครเป็นรสชาติเฉพาะคนชอบกินก็มาได้บ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมาแล้วก็แม่เขาก็จะมีกากหมูเขาก็จะพยายามต้มน้ำนู่นนั่นนี่ให้ลูกค้ากินว่าแบบอันนี้กินแล้วดีนะได้ใจลูกค้าเนาะคนเขาติดใจเขาก็มาบ่อยๆแม่เขาไม่ดุหรอกแต่แม่ถ้าเกิดว่าช่วงคนเยอะๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยิ้มเพราะว่าเขากลัวคั่วไม่ทันกลัวไหม้เขาก็เลยไม่ได้ไปเล่นด้วยเท่าไหร่แต่ถ้าสมมุติว่านั่งสบายๆเหมือนหนูมาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบกินน้ำป้ายังน้ำป้าอร่อยนะเนี่ยกากหมูนะป้าก็ตั้งใจหมูแดงก็นู่นนั่นนี่เขาก็จะเล่นของเขาเอกลักษณ์เขาเป็นอย่างนี้แหละเขาจะเหมือนกับพูดห้วนๆอ่ะแต่เขาเป็นคนใจดี แรกๆก็เส้นใหญ่เนาะแต่พอตอนหลังเรามีเส้นหมี่บะหมี่แล้วก็เส้นเล็กให้เลือกเนี่ยลูกค้าเขาก็เริ่มกินตามความชอบของเขาแล้วชอบกินเส้นอะไรเขาก็จะเริ่มสั่งเส้นที่เขาชอบกินแต่ละเส้นอ่ะมันก็มีกลิ่นเอกลักษณ์ถ้าเกิดว่าเราดมก่อนเราจะรู้เลยว่าแต่ละอย่างมันแตกต่างกันคั่วแต่ละหม้อเราต้องรอให้ทุกอย่างมันเซตเข้าที่มันถึงจะมีกลิ่นหอมมีความอร่อยเวลาจังหวะเนี้ยเส้นได้ละใส่ไข่ตอนนี้ไข่ได้แล้วใส่เครื่องแล้วก็เอาขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไปผัดแป๊บๆอ่ะเส้นมันไม่แห้งมันไม่หอมมันไม่ได้ที่มันก็ไม่อร่อยมันนั่นแหละเราถึงใช้เวลาแต่ละหม้อนานหน่อยเขาห่วงว่าถ้าเราลง LINE MAN ลงอะไรแบบเนี้ยโอ้โหถ้าเขามาต่อคนละ 20-30 ห่อคนนั่งรอที่ร้านส่วนมากลูกค้าเขาก็จะรู้เขาก็จะโทรมาสั่งแล้วก็เรียก LINE MAN มารับเรียก Grab มารับเพราะว่าคั่วแต่ละหม้อมันใช้เวลาไงมันไม่ได้ผัดรวมๆกันได้หลายๆจานเราเทเราทีละจานทีละจานมันก็เลยต้องเอาแบบเนี้ยที่แม่เขาสะดวกเขาห่วงคนที่ร้านที่มาไม่ได้กินเหมือนก็คนมาก็ป้าเพียรป้าเพียรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งมีกำลังใจคั่วก็ทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงเขาก็มีแรงอะไรอย่างงี้เราเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้วเห็นลูกค้ามากินเวลาเราถามว่าอร่อยไหมเขาบอกอร่อยเราก็รู้สึกว่าที่เราทำเรามันก็มีความสุขเนาะหรือไม่บางทีพี่ล้างจานอย่างเงี้ยมันไม่เหลือเลยอ่ะนั่นก็คือความสุขที่แบบว่าลูกค้ากินแล้วแบบมันอร่อยจริงแหละมันถึงไม่เหลือเลยอะไรอย่างเงี้ย พูดง่ายๆเขาก็อยู่แถวดีโอสยามเนาะแล้วก็เดินมาหาถนนเจริญกรุงซอย1พอเจอเจริญกรุงปุ๊บมองเข้ามาเจอพระพรหมเลี้ยวซ้ายก็เจอป้าเพียรแต่ถ้าใครมาจากวัดราชบพิตรก็ตรงสี่แยกเลี้ยวมาจากวัดราชบพิตรเราก็ดูเส้นที่มันเลียบคลองอ่ะฝั่งตรงข้ามเลียบคลองวัดราชบพิตรก็จะเจอร้านแม่หรือไม่ก็ไปจอดตรงวังสราญรมย์จะมีที่จอดเยอะแต่ว่ามันเดินนิดนึงเดินให้เราหิวเยอะๆจะได้อร่อย
ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วป้าเพียรนะ เบอร์โทร 0891787035 ขายจันทร์ถึงเสาร์เชิญมาทานนะคะ แม่อร่อยไม่เอาเงินเลย <laughs>